ครับสวัสดีครับผมพรพจน์มงคลวรวรรณครับเจ้าของร้านพลอยซูวีเนีย สโลแกนของร้านผมถูกใจผู้ซื้อประทับใจผู้รับสินค้าคุณภาพดีราคาถูก นะครับก็ผมก็มีขายอยู่หลากหลายครับพวกเครื่องเบญจรงค์ต่างๆแล้วนี่ก็เป็นกรอบรูปภาพ กรอบรูปภาพซึ่งมีเราสามารถติดนาฬิกาใส่ลงไปได้ครับเป็นรูปภาพแบบไทยๆเอกลักษณ์ ไทยๆนะครับแล้วก็มีพวกผลิตภัณฑ์ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากดีบุกนะครับ คุณภาพของดีบุกนี่คือ มันจะ ไม่ดำครับสีมันจะคงทนถาวรอย่างนี้ไปแล้วครับ ครับผมร้านของผมอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับโครงการที่ 26 ซอย 2 ก็อย่าลืมมาช่วยอุดหนุนกันบ้างนะครับขอบคุณครับ